ONE Law Talk ในตอนนี้เป็นตอนที่ต่อเนื่องมาจาก ตอนที่ สิบสี่ จาก ยี่สิบ ตอนที่ ผมใช้ในการ บรรยายเป็น InHouseTraining นะครับ ก็เป็นการฝึกอบรมภายในให้กับ ผู้บริหารและพนักงานของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน แอล เอช Fund นะครับ เนื้อหาก็ต่อเนื่องเป็นเรื่องของกฎหมายและภาษี ที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจครอบครัว เดินเรื่องมาจนถึง สิบสี่ ตอน ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบห้า จาก ยี่สิบ ตอน ก็ ต่อเนื่องกันว่าเรื่องบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวที่มีอยู่ ห้า รูปแบบ ก็คือบริษัทโฮลดิ้งครอบครัว บริษัทโฮลดิ้งถือครองที่ดิน บริษัทโฮลดิ้งเพื่อการลงทุน บริษัทโฮลดิ้งต่างประเทศ บริษัทโฮลดิ้ง เพื่อการเตรียม ไอ พี โอ เข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็มี ห้า แบบนะครับ ในตอนนี้จะ มาวิเคราะห์ให้ฟังนะ ในกรณีที่บริษัทโฮลดิ้งเนี่ย ตั้งมาแล้วแล้วใช้งานอย่างไร ผมใช้ชื่อหัวเรื่องนะครับว่าบริษัทโฮลดิ้งตั้งง่ายใช้ยากนะครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมถึงเราต้องใช้บริษัทโฮลดิ้งในเชิงภาษีนะครับ เอ่อ เราตั้งหลักไว้ว่าบริษัทโฮลดิ้งเนี่ยยกเว้น ภาษีอะไรบ้าง เริ่มต้นก่อน ยกเว้นภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเพราะว่ามีกฎหมาย ซึ่งเป็นกฎหมายภาษีนะครับ อยู่ใน กรมสรรพากรเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีนะฮะ ท่านไปติดตามในรายละเอียดได้ที่คำสั่งกรมสรรพากรที่ทปททหารปปลา สี่ ทับสองห้าสองแปด อยู่ที่ข้อ ห้า ในข้อ ห้าเนี่ยกำหนดเงื่อนไขไว้ว่าในกรณีที่บริษัทอื่น ถือหุ้น <coughs> บริษัทผู้จ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง เวลารับเงินปันผลเนี่ยจะยกเว้นภาษี หักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราก็เลยนำบริษัทโฮลดิ้งเนี่ยไปถือหุ้นในบริษัทอื่นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ยกเว้น ภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถัดมามีกฎหมายอีกอันหนึ่งก็อยู่ใน ประมวลรัษฎากรเข้าไปในเว็บไซต์กรมสรรพากรก็จะเห็นนะครับ อยู่ในมาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บ สิบ มาตรา หกสิบห้า ทวิเนี่ยเป็นเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการคำนวณภาษีเงินได้ของบริษัทนะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่มาตรา หกสิบห้า มาตรา หกสิบห้า ทวิ วิธีการคำนวณคำนวณอย่างไร มาตรา หกสิบห้า ตรีจะเป็นเรื่องรายจ่ายต้องห้าม ถ้าเป็นมาตรา หกสิบห้า ทวิจะเป็นวิธีการคำนวณมีทั้งยกเว้น มีทั้งข้อห้าม มีทั้งยกเว้นบางส่วน มีทั้งยกเว้นทั้งหมดนะครับ ในกรณีนี้พอเป็นมาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บ สิบ เราใช้กับบริษัทโฮลดิ้ง เป็นเรื่องกฎหมายภาษีนะครับ ใช้กับบริษัทโฮลดิ้งคือบริษัทโฮลดิ้งก็ไปถือหุ้นในบริษัทอื่น ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง อันนี้เป็นเงื่อนไขเรื่องการถือหุ้นเป็น shareholding test เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับ เงื่อนไขที่สอง ก็เป็นเรื่อง time test time test คือเงื่อนเวลา บริษัทโฮลดิ้งก็ไปถือหุ้นในบริษัทอื่นไม่น้อยกว่า สามเดือนก่อนจ่ายปันผล และยังคงถือต่ออีก ไม่น้อยกว่า สาม เดือนหลังจ่ายปันผล พูดง่ายๆสามหน้าสามหลัง อันนี้ time test นะ เงื่อนไขที่สามเป็นเรื่อง conflict test conflict test ก็คือบริษัทโฮลดิ้งถือหุ้นเนี่ยทางเดียวนะครับเป็น one way shareholding นะไม่ไม่มีไม่ให้บริษัทลูกมาถือถือไขว้นะครับ cross shareholding ไม่มีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามาถือไขว้แบบนี้ก็จะไม่ทราบว่า ใครเป็นเจ้าของใครนะโฮลดิ้งเป็นเจ้าของบริษัทลูกหรือเปล่าหรือว่าบริษัทลูกไปเป็นเจ้าของบริษัทโฮลดิ้งก็เลย ไม่ให้มีการถือไขว้อันนี้เป็นเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ภาษีอากรนะครับเพราะงั้นในมาตรา หกสิบห้าทวิวงเล็บสิบ ก็จะยกเว้นภาษีเงินได้บริษัทได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามเงื่อนไข หนึ่ง การถือหุ้นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สอง ถือหุ้นมาก่อนจ่ายเงินปันผลไม่น้อยกว่า สาม เดือน ยังคงถือต่อไปอีกไม่น้อยกว่า สาม เดือน และ สาม ก็คือห้ามถือหุ้นไขว้นะครับอันนี้เป็นเป็นกรณีของเรื่องการถือหุ้นนะเป็นเรื่องของเงินปันผลที่ บริษัทโฮลดิ้งจะได้รับ ยกเว้นภาษีจากเงินปันผลทั้งหักภาษีภาษีหน้าที่จ่ายไม่มีทั้งภาษีเงินได้บริษัทไม่มีก็มีคนถามมาว่าอ้าว แล้วสุดท้ายเนี่ยบริษัทโฮลดิ้งก็ต้องไปจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นบุคคลธรรมดา อยู่ก็แน่นอนท่านจะไม่จ่ายก็ได้ท่านจะจ่ายก็ได้นะครับก็ต้องมีการวางแผนว่าจะนำเงินออกจากบริษัทโฮลดิ้งโดยที่จ่ายเงินปันผลหรือไม่จ่ายเงินปันผลหรือจ่ายบางส่วนอย่างไรเพราะว่ามีช่องทางที่สามารถนำออกจากบริษัทโฮลดิ้งนำเงินนะครับทั้งหลายช่องทางนะก็ต้องวางแผนตตัวนี้แหละครับที่เป็นจุดยากที่หลายคนไม่ได้วางแผนเห็นว่ามีเงินปั๊บก็เอาออกจากบริษัทโฮลดิ้งมาใช้ในรูปของ รายจ่ายที่สร้างขึ้นมารายจ่ายส่วนตัวซึ่งจริงๆไม่เกี่ยวกับธุรกิจของโฮลดิ้งเลยนะครับ อีกกรณีหนึ่งเวลาเราพูดถึงบริษัทโฮลดิ้งได้รับยกเว้นภาษีเนี่ยนอกจากภาษีเงินปันผลแล้วก็จะมีภาษีธุรกิจเฉพาะ อันนี้ในกรณีที่บริษัทโฮลดิ้งไปถือหุ้นในบริษัทอื่นไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงนะครับ แล้วการถือหุ้นนั้นได้เกิดขึ้นก่อนการปล่อยกู้ นะคือบริษัทโฮลดิ้งไปถือหุ้นบริษัทอื่นนะไม่น้อยกว่าหกเดือนก่อนการปล่อยกู้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเวลาบริษัทโฮลดิ้งได้รับดอกเบี้ยเนี่ยดอกเบี้ยที่บริษัทโฮลดิ้งได้รับเนี่ย ยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะเพราะถือว่าการที่บริษัทโฮลดิ้งไปปล่อยกู้บริษัทอื่นถือว่าเป็นการประกอบกิจการเยี่ยงธนาคารพาณิชย์ ต้องคิดดอกเบี้ยและดอกเบี้ยเนี่ยต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะเพิ่มขึ้นจากภาษีเงินได้บริษัทอีกนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยบริษัทโฮลดิ้งถ้าเข้าเงื่อนไขถือหุ้นมาไม่น้อยกว่าหกเดือนถือหุ้นมาไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียง บริษัทโฮลดิ้งจะได้รับยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากดอกเบี้ยจากการให้กู้ยืมเงินนั้น นะครับดังนั้นจึงจึงไม่ต้องนำดอกเบี้ยที่ได้รับเนี่ยไปเสียภาษีธุรกิจเฉพาะแต่ยังคงต้องเสียภาษีเงินได้บริษัทอยู่ ก็อัตราปกติเวลาบริษัทในเครือหรือว่าบริษัทลูกที่เขากู้เงินจากบริษัทโฮลดิ้ง เขาจ่ายเงินปันผลเขาจะต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไปดูกฎหมายอยู่ในคำสั่งกรมสรรพากร ที่ทปสี่ทับสองห้าสองแปดนะครับเป็นกรณีเรื่องเรื่องดอกเบี้ยนะครับแล้ว คำคำสั่งกรมสรรพากรทปสี่มาจากไหนมาจากมาตราสาม เตระสะในประมวลรัษฎากรเป็นเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายรวมถึงเมื่อเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงเงินปันผลที่ยกเว้น มาจากมาตราสามเตระสะในประมวลรัษฎากร ท่านจะเห็นว่าภาษีเป็นเรื่องกฎหมาย ล้วนๆนะเพราะงั้นถ้าจะเข้าใจโฮลดิ้งแล้วไปเกี่ยวข้องกับภาษีก็ต้องเข้าใจกฎหมายด้วยและต้องไม่ลืมกฎหมายบริษัทนะครับ ถามต่อนะมีคนถามมาว่าอ้าวกฎหมายออกมาเมื่อไหร่อ๋อ บริษัทโฮลดิ้งปล่อยกู้ยืมเงินนะครับให้กับบริษัทในเครือบริษัทลูกยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยอยู่ใน เป็นกฎหมายลำดับรองนะครับเรียกว่าพระราชกฤษฎีกาฉบับที่ห้าเจ็ดหนึ่งออกมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นกฎหมายแต่ว่าเป็นคำสั่งเป็นแนวทางให้ให้ปฏิบัติเท่านั้นแล้วก็ไม่ใช่ให้ ตัวผู้เสียภาษีปฏิบัติแต่ว่าเป็นคำสั่งกรมสรรพากรที่ปยี่สิบหกนะครับปยี่สิบหกเนี่ยเป็นคำสั่งเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติให้กับเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรใช้แนะนำนะฮะผู้เสียภาษีนะครับอันนั้นก็เป็นเป็นกรณีที่เป็นแนวทางปฏิบัติวันนี้เป็นกฎหมายมาละนะฮะจากกฤษฎีกาห้าเจ็ดหนึ่งปีห้าหกเนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถจะใช้โฮลดิ้งวางแผนได้นะครับมีคำถามอีกว่าเอ๊ะแล้วบริษัทโฮลดิ้งเนี่ยนอกจากยกเว้นภาษีเงินปันผลทั้งภาษีหักหน้าที่จ่ายทั้งภาษีบริษัท และยกเว้นภาษีธุรกิจเฉพาะจากดอกเบี้ยแล้วเนี่ยยังมียกเว้นภาษีอะไรอีก อยู่ที่เราวางแผนโฮลดิ้งอย่างไรนะครับ กฎหมายอาจจะไม่ได้ยกเว้นให้กับบริษัทโฮลดิ้งโดยตรงแต่เราวางแผนให้โฮลดิ้งเนี่ย ไม่ขาย ไม่ให้บริการไม่นำเข้าก็คือโดยสรุปคือบริษัทโฮลดิ้งไม่อยู่ในข่ายต้องจดทะเบียน แวต เพราะว่าเป็นการลงทุนกับปล่อยกู้เท่านั้นธุรกิจของเขาเป็นแบบนี้ กิจกรรมของเขาเป็น passive เรียกว่าเป็น passive activity นะครับคราวนี้สิ่งที่ต้องระวังครับเวลาเราใช้บริษัท โฮลดิ้งเนี่ย ต้องระวังในการสร้างรายจ่าย เพราะถ้าสร้างรายจ่ายแล้วรายจ่ายนั้นเป็นรายจ่ายส่วนตัวเช่นเอาเงินออกจากบริษัทโฮลดิ้งเป็นค่าอาหารค่ารับรอง ค่าท่องเที่ยวค่าเดินทางต่างประเทศฮอกไกโดสโนรีสอร์ทสกีรีสอร์ทที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ค่าเบี้ยประกันชีวิตค่าน้ำมันค่าทำบุญเลี้ยงพระค่าสินแสค่าตอบแทนกรรมการสวัสดิการครอบครัวอยู่บ้านฟรีเหล่านี้ล้วนเป็นกรณีศึกษาที่กรมสรรพากรเนี่ยปฏิเสธเลย ไม่ให้เป็นรายจ่ายของบริษัทและโดยเฉพาะถ้าท่านไปใช้กับบริษัทโฮลดิ้งเนี่ยกรมสรรพากรเขาก็สนใจและจับตามองอยู่พูดง่ายๆจับผิดภาษีธุรกิจครอบครัวแล้วก็มักจะจับเจอด้วย มักจะจับเจอเพราะว่าใช้ผิดนะครับใช้ผิดอันนี้มันมีเรื่องอะไรอีกที่ถือว่าเป็นรายจ่ายนะรายจ่าย ต้องห้ามคือในทางภาษีเนี่ยเขาห้ามทางบัญชีท่านก็ใช้ก็ใช้ไปแต่ในทางภาษีเนี่ยเขาห้ามนะครับแล้วโฮลดิ้งก็มักจะใช้ผิดนะครับ บางบริษัทโฮลดิ้งเนี่ยเอาเงิน รายจ่ายออกจากบริษัทโฮลดิ้งที่ไม่เกี่ยวกับกิจการของโฮลดิ้งเนี่ย หลายสิบล้านเป็นร้อยล้านก็มีแล้วต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีกหลายล้านหรือหลายสิบล้าน เพราะว่ารายจ่ายต้องห้ามที่ออกจากบริษัทโฮลดิ้งเนี่ย ถือว่าเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจของบริษัทโฮลดิ้งนะครับแล้วพอเป็นรายจ่ายต้องห้ามในทางภาษีผลคือทางบัญชีท่านหักไปแล้วในทางภาษีเนี่ย ท่านใช้ไม่ได้เมื่อใช้ไม่ได้ก็ต้องนำไปบวกนะครับกลับไปเป็นรายได้ทางภาษีก็เสียภาษีเพิ่มนะคือถ้าท่านยอมเสียภาษีนะครับก็เสียภาษีเพิ่มไปนะครับ ถามว่ายอมเสียภาษีเพิ่มแล้วจบไหมในที่สุดเนี่ยผมว่าก็ไม่จบเพราะว่ามันทำให้การจัดการเรื่องบัญชี บัญชีบวกภาษีและการเงินเนี่ยดูแล้วไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ ไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงเพราะว่าท่านเล่นเอารายจ่ายส่วนตัวออกจากบริษัทโฮลดิ้งซึ่งเป็นรายจ่ายของบริษัทไม่ได้ในทางภาษีนะ อันนี้ก็เป็นมาตรการต่อต้านการเลี่ยงภาษีรูปแบบหนึ่งนะครับ ทีนี้คำถามว่าแล้ว ที่มีคนสามารถจะเอารายจ่ายออกจากบริษัทโฮลดิ้งได้ก็ต้องอธิบายก่อนว่าถ้าจะเอารายจ่ายออกจากบริษัท โฮลดิ้งได้เนี่ยท่านมีนโยบายไหม นโยบายเป็น corporate policy หรือไม่ แล้ว corporate policy เนี่ย สะท้อนออกมาจากการอนุมัติของคณะกรรมการบริษัทหรือยัง หลายคนจะเข้าใจ เสมอนะฮะจำกันมาว่าต้องมีมติบอร์ดนะถึงจะอนุมัติได้แต่หาสาเหตุไม่ได้หาที่มาไม่ได้ว่า แล้วทำไมต้องมีมติบอร์ด ในการอนุมัติรายจ่ายที่สำคัญสำคัญของกิจการต้องไม่ลืมครับว่าอันนี้ไม่ใช่กฎหมาย แต่เป็นในทางปฏิบัติที่เคยมีคำพิพากษาของศาลฎีกา วินิจฉัยมาว่ารายจ่ายสำคัญสำคัญควรจะต้องได้รับการอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัทอันนี้นานมากแล้วนะครับ นานมากหลายสิบปีปัจจุบันเราคุยเรื่องนี้กันในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยรายจ่ายสำคัญสำคัญเนี่ยต้องผ่านการอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัทหรือคนที่มีอำนาจตามตารางอำนาจอนุมัติ ซึ่งอันนี้พอเอามาใช้กับบริษัทโฮลดิ้งครอบครัวก็จะสอดคล้องกัน นั่นคือภาษีเนี่ยเขาล่วงหน้าทันสมัยมาหลายสิบปีเห็นไหมครับนะฮะ ดูต่อนะครับ อะไรบ้างที่จะไปตรวจสอบภาษีธุรกิจครอบครัวและจับตรงไหนก็เจอตรงนั้นก็คือเวลา ผมเรียกว่าเป็น key tax audit matter แล้วกันคือเป็นเรื่องราวที่มักจะถูกจับผิดเวลาตรวจสอบภาษีบริษัทโฮลดิ้งอันที่หนึ่ง รายจ่ายที่ผิดรอบบัญชี คือเพิ่งไปเจอใบเสร็จรับเงินเพิ่งไปเจอหลักฐานแล้วก็เอามาหักผิดรอบซึ่งอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับนะบริการฟรีไม่มีค่าบริการในนี้ก็เหมือนกันก็ถูกเก็บภาษีนะครับค่าตอบแทนกรรมการของคนที่ไม่ได้ทำงานหรือกรรมการที่ไม่ได้ทำงานนะครับหรือเงินเดือนให้คนที่ไม่ทำงาน เงินเดือนให้คนที่ไม่ทำงาน เช่น ลูกหลานบางคนไม่ได้ทำงานก็อยากจะสร้างรายจ่ายก็เอาเงินเดือนให้เขาใช้ ถามว่าแล้วเขาทำงานอะไร เป็นตำแหน่งอะไรไหม มีไหม ซี เอฟ โอ มีไหม ไม่ใช่ ซี อี โอ ไม่ใช่ ซี โอ โอ Chief Operating Officer ไม่ใช่ ซี ไอ โอ Chief Investment Officer ซี พี โอ Chief People Officer Chief นั่น Chief นี่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลย กลายเป็น ยู เอฟ โอ นะฮะ ยู เอฟ โอ คือ Unidentified Family Officer คืออธิบายไม่ได้ว่าทำอะไรเป็นใครในองค์กร โครงสร้างองค์กรก็ไม่มีนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เวลาถูกตรวจสอบภาษีก็มักจะกลายเป็นรายจ่ายต้องห้าม เพราะอธิบายไม่ได้ ท่านหาเหตุอันสมควรไม่ได้ just justify ไม่ได้ ท่านหาจำนวนที่สมควรไม่ได้ reasonable มาไม่มีนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่จริง เป็นเรื่องที่ไม่จริงนะเพราะงั้นอันนี้คือสิ่งที่มักจะเกิดกับบริษัทโฮลดิ้งที่ตั้งง่ายจริงๆอ่ะแต่ว่าเวลาใช้เนี่ยท่านต้องใช้ต่อเนื่องทุกปีนะไม่ใช่ตั้งมาแล้วจบนะฮะวันนี้มาดูครับว่า ผลร้ายทางภาษีของบริษัทโฮลดิ้ง <coughs> เวลาบริษัทโฮลดิ้งเอาไปจ่ายเป็นสวัสดิการครอบครัวเป็น welfare นะครับ กรมสรรพากรเขาก็สนใจเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวอย่างเช่นนะ ค่าตั๋วเครื่องบินท่องเที่ยว กรรมการบริษัทใช้ใช้ออฟฟิศสำนักงานของบริษัทเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ เป็นเป็นเรื่องที่ผู้ถือหุ้นกับกรรมการบริษัทใช้เงินบริษัทเหมือนเงินส่วนตัว เอาออกมาใช้เหมือนเงินตัวเองคิดว่าเป็นกระเป๋าเดียวกันไม่ใช่ ถ้าเราออกมาแบบนี้ถ้าไม่เป็นรายจ่ายก็ต้องเป็นเงินปันผล ถ้าไม่ใช่รายจ่ายไม่ใช่เงินปันผลก็จะกลายเป็น ท่านกู้ยืมเงินบริษัทนะนะครับ ท่านกู้ยืมเงินบริษัท แล้วเมื่อท่านกู้ยืมเงินบริษัทเนี่ยบริษัทต้องคิดดอกเบี้ยท่านนะ ถ้าบริษัทไม่คิดดอกเบี้ย บริษัทก็มีปัญหาอีกนะฮะเพราะว่ามีกฎหมายกำหนดไว้เลยว่าในกรณีบริษัทขายสินค้าให้บริการหรือให้กู้ยืมเงิน ถ้าไม่มีดอกเบี้ย หรือดอกเบี้ยต่ำกว่าราคาตลาดโดยไม่มีเหตุอันสมควร อันนี้ไม่ใช่เหตุอันสมควรละนะครับนะกรรมการหรือผู้ถือหุ้นไปกู้ยืมเงินบริษัทต้องคิดดอกเบี้ย และดอกเบี้ยก็ต้องอิงกับราคาตลาดก็ไปดูครับว่าบริษัทใช้เงินต้นทุนมาจากไหน ถ้ากู้มา กู้มา สามเปอร์เซ็นต์ ปล่อยกู้ก็ต้องบวกเป็น cost plus ไปนะครับ ถ้าไม่ได้กู้มาใช้เงินทุนของบริษัทเอง เงินกำไรของบริษัทเองนะฮะ ก็ต้องอิงกับตัวเทียบตัวเทียบก็ไปเทียบกับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ ให้ระวังพวกรายจ่ายต้องห้ามทั้งหลายนะฮะแล้วท่านจะถูกถูกลงโทษทางภาษี แบบนี้เรียกว่าลงโทษทางแพ่งนะครับลงโทษทางแพ่งนะครับ อีกกรณีหนึ่งคือรถประจำตำแหน่ง รถประจำตำแหน่งใช้ส่วนตัวนี่ก็ระวัง ทั้งทั้งที่ ล่าสุดเนี่ยผมพูดถึงสิบกว่าปีมาละล่าสุดเนี่ยนะ มีคำพิพากษาศาลเนี่ยตัดสินแล้วว่ารถประจำตำแหน่งเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์เพิ่ม ของผู้บริหารนะครับเป็นทรัพย์สินของบริษัทไม่ต่างจากเครื่องปรับอากาศคอมพิวเตอร์ที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกจ้างนะครับในการทำงาน แต่ถ้าท่านเอาไปใช้ส่วนตัวจริงๆเนี่ยแล้วคนที่ใช้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องในองค์กรเลยเนี่ยอันนี้ก็ระวังจะกลายเป็นรายจ่ายต้องห้ามได้นะครับนะก็ผมฝากตัว คลิปใน YouTube ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับกับรายการ Money Chat ของคุณนวรัตน์เจริญประพินนะครับก็เรื่อง Holding กิจการที่ไม่มีวันตายผมแนบ คลิปนะฮะเป็นลิงก์ใน YouTube ให้ติดตามได้หลังจากนี้หากท่าน สนใจประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนะก็จะยาวหน่อยเป็นเรื่องการสัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถามนะครับใน Money Chat นะครับ เราจบตอนที่สิบห้าละนะจบตอนที่สิบห้าจากยี่สิบตอนแล้วตอนต่อไปจะเป็นเรื่อง เอกสารทางกฎหมาย สำหรับธุรกิจครอบครัวโอ้มีหลายเรื่องเลยหลายคนสนใจสัญญาก่อนสมรสสัญญาระหว่างสมรส สนใจเรื่องอะไรเรื่องข้อบังคับบริษัทสนใจเรื่องสัญญาระหว่างผู้ถือหุ้นบันทึกกงสีสนใจเรื่องสนใจเรื่องพินัยกรรมนะครับ <coughs> คำสั่งสุดท้ายก่อนตายนะครับก็ นี่คือตอนที่สิบห้าจบละเดี๋ยว ติดตามตอนที่สิบหกยังมีต่อนะครับถ้าท่านสนใจนะเรื่องราวต่างๆที่ผมนำเสนอเนี่ยตอนนี้ใน One Law Academy ใน YouTube เนี่ย มีอยู่ประมาณสักสองร้อยยี่สิบกว่าตอนละนะครับ คิดว่าจะบริหารเวลาจัดเวลาให้ภายในสิ้นปีสองห้าหกเจ็ดเนี่ย มีถึงประมาณสามร้อยตอนนะครับผมยังมีที่อยู่ในคิวนะที่จะต้องนำมาวิเคราะห์ให้ฟังใน One Law Talk เนี่ยเรื่องเช่านะครับเรื่อง Joint Venture ร่วมทุนเรื่องพินัยกรรมนะครับโดยเฉพาะที่ที่ได้มีการเตรียมข้อมูลไว้นะครับก็คิดว่าน่าจะแตะถึงสามร้อยตอนถึงสิ้นปีสองห้าหกเจ็ดนี้นะครับตอนนี้มีคน สมัครมาก็เรียกว่า subscribe เข้ามาใน YouTube เนี่ย ร่วม สี่พันสามร้อย คนแล้วนะครับก็ ถ้าท่านสนใจก็ สามารถ subscribe subscribe เพิ่มได้นะครับขอบคุณที่ติดตาม One Law Talk ใน One Law Academy ขอบคุณครับ